แต่งตัวเบาๆก็มาเดินไอคอนสยามนะคะ นักท่องเที่ยวเข้าใจว่าดิฉันคือหนึ่งใน top 9มิสแกรนด์ค่ะ
MadamPam
เอ้าโอ้
ตีนใหญ่ของฉันวันนี้ก็พังลงด้วยรองเท้า
สวยขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
สวยจังเลย
อ้าวถ่ายรูปอย่างเดียวเหรอครับไม่ให้อาหารเมียผมด้วยล่ะ
ขอบคุณมากๆเลย กูไม่ใช่หมูเด้ง
อย่านะ
คุณนะ เมียด้วยเหรอ โอ้ยแต่แล้วขอบคุณค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะพูดเล่นพูดเล่นเป็นครั้งแรกนะคะ ที่มานั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อากาศเย็นๆค่ะ สบายๆนะคะ ดังนั้นเรา
แล้วไปกดปิดทำไม
ไม่ติดเย็นสบายมากเลยค่ะ ด้วยพัดลมค่ะหนึ่งตัว ข้างหลังรับอันนี้ส่งด้วยไหมคะ เจึงไหมจึงอากาศดีเธอใครบอกว่าประเทศไทยร้อนไม่จริง
แล้วคนนั้นใครอ่ะ
อย่าไปยุ่งกับเขา <laughs> พอเห็นแกจมูกอีตะก๊อตแล้วแบบเนี้ย เมฆขลามาล่อแก้วแล้วค่ะ น้องเกรซมิสแกรนด์สระบุรีค่ะ หมอแจนมิสแกรนด์ลำปางสวยมาก ส่วนน้องแบมลำพูนก็สวยไม่แพ้กัน แฟชั่นชุดนี้มิสแกรนด์เปรูเปลี่ยนประตูให้เป็นชุดราตรี ลงนะหน้าทองให้คนรักให้คนหลงไม่ต้องหลงมากไปกว่านี้ละค่ะแค่เปิดหน้ามาก็สวยขนาดนี้ใครจะไม่รักก็ให้มันรู้ไป
แล้วเขาคือมิสแกรนด์อะไร
จำไม่ได้ น้องเขาแต่งเป็นไรอะ
ดูไม่ออกเหรอ
ตะขาบ
สาหร่ายหางกระรอก
น้องก็แต่งเป็นกินรีหรือเปล่าอ๋อมโนราแต่ทุกคนจะโฟกัสอยู่ที่ไหนคะนายพรานค่ะ แกรนด์อินโดก็มาแบบไม่ใช่ย่อยนะคะมากับเรือกอและพร้อมจับปลาค่ะมิสแกรนด์โดมินิกันรีพับลิกมาพร้อมกับกระถางต้นไม้ปลูกมาบนศีรษะเลยค่ะแม่มอร์ฟีนคะแน่ใจเหรอคะวันนี้มันงาน top 9ชุดเนี่ยเป็นชุดประจำชาติได้เลยนะมิสแกรนด์ฝรั่งเศสวันก่อนเล่นวิกวันนี้มาเล่นว่าวแล้วจ้ะ เอาเข้าไปอ่ะกูเจอและคนแย่งซีนแก้วหน้าม้า งานระดับจังหวัดจะมาใหญ่เท่าระดับประเทศไม่ได้นะแม่นี่แค่ top 9โอ้โหจะอลังการไปไหน พญาครุฑก็มา มงใหญ่มาแล้วมาโดยเรือสุพรรณหงส์มิสแกรนด์อินเดีย International ปีนี้เนี่ยปังมาก MadamPam คะจะไปเดินแบบเป๊ะปังขนาดนี้เนี่ยต้องใช้รองพื้นแบบไหนหน้าถึงจะเนียนจะใสจะเป๊ะพร้อมปกป้องผิวจากแสงไฟนีออนสปอตไลท์ที่แรงๆหน้า MadamPam ถึงยังสวยขนาดนี้แพมเพิ่งไปทำจมูกมายังมีรอยช้ำรอยเขียวอยู่นะคะมีรอยจุดด่างดำเล็กน้อยถึงปานกลางเรามาใช้ตัวนี้เลยค่ะ Cathy Doll CC Cream Speed Cover SPF PA บวกบวกบวก ตัวนี้คือใช้แล้วชอบมากนะคะ ปกปิดผิวจากความร้อนของประเทศไทย ไม่หนาแต่ผิวดูสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นจะปรับสภาพผิวให้นะคะ ทุกคนเนี่ยเป๊ะเวอร์ ตอนนี้เนี่ยเขาลดราคาด้วยนะ เหลือ 199 บาทเองนะ แค่ทาบางๆเนี่ยหน้าคุณก็ปกปิดพร้อมเนียนใส สองข้างแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด และกลมกลืนเข้าสู่ผิวได้อย่างดีเยี่ยมดูนะคะ เราเลือกใช้เป็นสี Light Bright นะคะ CC ครีมหลอดม่วงนี้เลยค่ะ สวยเนียนเรียบปกปิดบางเบา หน้าเป๊ะขนาดนี้ก็ต้องใช้นี่เลยค่ะ CC ครีมหลอดม่วงนะคะเป็นของ Cathy Doll ค่ะ เรามาอยู่กับแม่มอร์ฟีนและแม่พิชชี่นะคะ ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้จัดงาน top 9 ของ Miss Grand MGI เนี่ยคือแบบว่าวันนี้ตื่นเต้นมากเลย แม่ฟีนหายโกรธหนูยังคะ
หายโกรธแล้วแต่ยังหมั่นไส้อยู่ค่ะ
วันนี้อาหารว่างจะเป็นไข่ข้าวกับถั่วต้มไหมคะ
อาหาร แรงมากเวอร์
แรงมากไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะหมามีเทเลซ่าคะแล้วอาหารว่างหมามีคิดว่าควรเป็นอะไรคะ
ไม่กินถั่วต้มอ่ะ เป็นประเพณีของเราทุกปีอยู่แล้ว ที่เราจะต้องจัดเพื่อ
ค่ะ
celebrate นะคะ ตัว queen ของเรานะคะ
ค่ะ
เพื่อเป็นเกียรติกับ MGI ได้ร่วมมือกันกับแม่ชี่ก็เลยมีคนช่วยกันหารนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำกันแบบใหญ่โตนิดนึงนะคะ
เดี๋ยว คำว่าช่วยกันหารนี่รู้สึกแบบว่าสะดุ้งนิดนึง
เป็นหารที่แบบถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มนะคะ
ผมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม
เป็นงานในฝันนางงามที่เป็น queen จากต่างประเทศได้มาเดินที่ไอคอนสยาม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ใช่ เป็นอีกแลนด์มาร์ค
signature หนึ่งของแลนด์มาร์คของเมืองไทยพอรู้ว่า MadamPam ชอบใส่ผ้าไทย MadamPam น่าจะใส่ผ้าไทยสวยในงานนี้นะคะ ก็ขอโทษที่เชิญช้าเพราะว่าไม่ใช่อะไรทุกอย่างเนี่ยมันกระทันหันมากนะคะ กว่าจะนับครบทุกคนก็วันนี้
หนูเป็นแฟนคลับพี่มาฟีนอยู่แล้วเนาะตั้งแต่ปีแรกคือเรามาพร้อมกันใช่เรามาพร้อมกันแล้วหนูพูดตั้งแต่ปีแรกที่หนูไปงานพี่มาฟีนว่าหนูแบบชอบผลงานของพี่มาฟีนมากๆแล้วหนูพูดว่าหนูเป็นแฟนคลับพี่ฟีนเลยหนูเพิ่งลงเครื่องที่สนามบินอินชอนนะคะพี่ฟีนโทรมาเลยบอกว่าแกกลับมาก่อนได้ไหม
มาพร้อมกัน ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่
ก่อนจะบิน1วันนะคุยกันแล้วว่าถ้ามีเอาป่ะ
เอา
คือเราอะรอราคาจาก MGI มาสักระยะใหญ่ๆละ
คนที่ช้าคือมา
ใช่ เรารอมาสักระยะใหญ่ๆทีนี้ชี่บินปุ๊บพอไปถึงเกาหลีว่าฮัลโหลชี่มึงต้องกลับมาแล้วล่ะ
ช้างน้อยน่ารักมากเลยนะคะ น้องเดินกันมาย่ำมาย่ำไปนะคะ ชุดไทยงานใหญ่เหมือนงานระดับโลกนี่แค่ระดับจังหวัด ปังไม่ไหว สระบุรีลำพูนลำปาง แต่แต่มาไหมแต่แต่ไม่มา และหน้าที่หลักของดิฉันคือแต่งตัวสวยเป็นเด็กถือไฟค่ะ <laughs> และตั้งแต่บ่าย 3 โมงเย็นจนถึงตอนนี้ 7 ชั่วโมงแล้วหน้า MadamPam ยังอยู่ไหมคะ ยังเป๊ะไหม
เป๊ะ
ยังสวยไหม
สวย
แล้วก็ล้มแล้วก็ยังสวยอยู่ CC เคที่ดอนะคะ ช่วยเราได้ให้หน้าเป๊ะทนทั้งวันบางเบาอยู่สวยแน่นทนนานค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณมิสแกรนด์สระบุรี มิสแกรนด์ลำพูนลำปางด้วยนะคะ ที่เป็นเกียรติให้ MadamPam ได้มาในวันนี้นะคะ happy ค่ะ เกือบขิตแต่ก็กลับมาได้ค่ะ